เก่งเจริญผู้กองเสิร์ชคำพันเบิกฟ้าจงโชคดี3 2 1ไป ไปลูกไป ตอมลูกล้ำ ดันไป พี่นี่เลย
ไป
การปีนตัวจากต้นข้าง ยอดเยี่ยม
รอลุ้นต่อไปครับ
อนาคตข้างหน้า ออกมาจากหลังฟ้าจะเป็นจังไดจะสดใสซาบซ่าหรือไม่ ต้องติดตาม ผู้กองเสิร์ชเก่งเจริญ
รอลุ้นกันครับ170ผ่านไปครับว่ายังเห็นรอลุ้นกันครับ
50ผ่านไปอายความสนใจด้วยท่าน
250ผ่านไปครับ
ให้ความสนใจเก่งเอ้ย
270ผ่านไป
กันสร้างกันอยู่นี่ละ กลุ่มคนเก่านะครับบอกพี่บอกน้องตอนนี้ ดูดนมท่าเดียว เอาไปเขาเช็คตาเปล่ากันนะแหลม ตัวใหญ่เยอะเฝ้าถอดเด้อจะมาบังจะมาบังให้ถอยออกไปสักกัน กลุ่มควันเก่า